จับปลาหนีขโมยกระทบแล้ง
พอขยับนะพอขยับรถนะเอาเดินหน้านิดนึงก็ได้
เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าช่วงนี้ราคามันไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะพี่
อ๋อ มันน้ำมันเริ่มแห้งจ้ะ แล้วก็ตัวเงินตัวทองมันก็คอยจะลักกิน แล้วก็ขโมยก็ชอบมาขโมยขาย
อืม
ไอ้เนี่ยเราเหลือไม่ถึงครึ่ง ที่จับมานี่เหลือไม่ถึงครึ่งแล้วจ้ะ ขโมยจับไปซะ
ค่ะ
เยอะแล้ว
ค่ะแล้วอย่างนี้ราคามันไม่ดีอย่างเงี้ยคือเราได้รับผลกระทบยังไงบ้างพี่
มันก็ ต้องจำยอมมาจ้ะเพราะว่า
ลำบาก
เราต้องรีบจับเพราะว่าราคาไม่ดีเราก็ต้องยอมรับสภาพเพราะว่าถ้าเราไม่รีบจับไปขายเงี้ยเดี๋ยวขโมยก็ขโมยไปหมด
อืม
นั่นแหละ
ทุกปีเคยมีปัญหาแบบนี้ไหมคะพี่
ทุกปีเหรอก็ไม่นะจ๊ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าน้ำมันไม่แห้งหนึ่งถ้าน้ำมันไม่แห้ง
หรือ
แดดมันเยอะมาก
น้ำมันไม่แห้งเราก็ยังไม่ต้องรีบจับได้แล้วก็ หนึ่งก็คืออีกอย่างก็คือ ถ้ามันไม่มีขโมยอย่างเงี้ยมันก็เราก็ไม่ต้องรีบเราก็ยังปล่อยปล่อยไว้ได้รอให้ราคาดีก่อนอะไรเงี้ย
อือฮึ อืม ตอนนี้ก็ถือว่ากระทบกับเราเยอะเลยใช่ไหมพี่
ใช่ใช่จ้ะ ก็ถือว่าเงินหายไปครึ่งหนึ่งเลย
อย่างนี้เราเราถือว่าเราขาดทุนไหมพี่จับมาขายแบบเนี้ย
ขาดทุนจ้ะ แต่ก็ต้องยอม
อืม
ยอมรับสภาพ
ดีกว่าขโมยเอาไปหมดเนาะ
ใช่ใช่ ขโมยเยอะแถวนั้นอ่ะ
อืม
อะไรนะพ่อ
อย่าไม่บ่น
อ๋อ
ถ้าถ้ากูไม่ขโมยกูไม่มีกิน แปลไอ้น้ำพริกที่ ที่เคยใช้เนี่ย เห็นตัว
ใครเอาขี้เลื่อยไปไหมคุณไปเป็นเพื่อน
ไปต้อง
ที่จังหวัดนครสวรรค์ อากาศที่ร้อนและแล้งหนักในช่วงนี้ส่งผลกระทบต่อเกษตรกรผู้เลี้ยงปลาตามบ่อดิน พื้นที่อำเภอเมืองและอำเภอชุมแสง โดยเกษตรกรที่เลี้ยงปลาตามบ่อดินในพื้นที่ตำบลทับกิจอำเภอชุมแสง ต่างเร่งจับปลาเลี้ยงขึ้นมาขาย แม้ว่าจะได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิดในช่วงนี้ ทำให้ไม่มีแม่ค้าเข้ามารับซื้อปลาเลี้ยงจากบ่อ จำต้องนำไปขายในราคาถูกให้กับร้านค้าที่รับซื้อปลาสด เนื่องจากอากาศที่ร้อนจัดทำให้น้ำในบ่อดินแห้งเร็วระเหยเร็ว เกษตรกรไม่มีน้ำดิบสูบเข้ามาเติมในบ่อดิน ส่งผลให้ได้รับผลกระทบ จากบ่อที่แห้งจากบ่อที่น้ำแห้งลง เริ่มมีขโมยเข้าไปลักลอบจับปลาเลี้ยงในบ่อดินได้ง่ายขึ้น ทั้งนี้เกษตรกรผู้เลี้ยงปลาในศูนย์เพาะพันธุ์ปลาบึงบรเพชร ตำบลทับกิจ อำเภอชุมแสงบอกว่า ปีนี้เป็นปีที่เลี้ยงปลาได้รับผลกระทบมากที่สุด ทั้งในเรื่องของความแห้งแล้ง อากาศร้อน ในพื้นที่มีทั้งขโมยและตัวเงินตัวทองที่เข้าไปกินปลาในบ่อดิน แทบจะไม่มีเหลือ โดยส่วนใหญ่ตนเลี้ยงปลาเบญจพรรณ ปลาตะเพียน ปลาฉลาด ปลาจาระเม็ด และปลายี่สก จากสภาพน้ำในบ่อที่แห้งลงอย่างรวดเร็วและไม่มีน้ำเข้ามาเติม ทำให้มีขโมย นำอวนและแหเข้าไปหว่านจับปลาเลี้ยง ในบ่อดินได้ง่าย ตนจึงตัดสินใจจับปลาเลี้ยงขึ้นมาขายส่งให้แม่ค้า ทุกปีจะมีรถมารับซื้อถึงที่ถึงบ่อ แต่ปีนี้หาคนมารับซื้อได้ยาก เนื่องจากสถานการณ์โควิดที่ยังไม่แน่นอน ทำให้ไม่มีใครกล้ารับซื้อปลา ตนจึงยอมขายในราคาถูก ซึ่งจับปลามาขายได้เพียงเป็นเงิน หนึ่งหมื่นสามพัน บาท หากไม่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ดังกล่าว ก็จะขายได้เกือบ หนึ่งแสน บาท สำหรับในส่วนแม่ค้าที่รับซื้อปลาจากเกษตรกรในพื้นที่ดังกล่าว ต่างบอกว่า จำต้องแบกรับภาระต้นทุนที่จะซื้อไว้เพราะไม่สามารถขายเป็นปลาสดได้ แต่จะนำไปแปรรูป